พลอยพลอยชอบกินปาท่องโก๋กับอะไร
ปาท่องโก๋ชอบกินกับโจ๊ก
โจ๊กเหรอ
ใช่เป็นอาหารเช้า
อ่า ยังไงวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปาท่องโก๋กันค่ะ เพราะฉะนั้นบุ๋มและ
พลอยค่ะ
อยู่กับจีจัดจบค่ะนะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปาท่องโก๋กันพลอยชอบกินปาท่องโก๋กับโจ๊ก
พี่บุ๋มล่ะ
บุ๋มอ่ะบุ๋มชอบกินกับโจ๊กเหมือนกันกับน้ำเต้าหู้
ใช่ต้องมีไข่เยิ้มๆนะ
แล้วก็จิ้มไปด้วยกัน
ใช่
เออบุ๋มจะชอบฉีกฉีกฉีกแล้วแบบชอบเหมือนกินพร้อมกันอะคือมีข้าวไข่แดง แล้วก็แบบปาท่องโก๋เออแล้วไปคำเดียวกัน
ปาท่องโก๋
ใช่
ใช่ แต่ปาท่องโก๋เนี่ยทำไมมันต้องมาเป็นคู่นะ อยากรู้และที่จีนอ่ะเขาเป็นแบบนี้ไหม
มันอะต้องมาเป็นคู่เพราะมันสองอันติดกันได้แต่มันติดกันสามอันไม่ได้
ทำไมอาจจะเป็นขี้เป็น third party มันได้เหรอ
ไม่อย่างนั้นเธอนึกสภาพว่าพอมันติดกันปั๊บแล้วมันแยกเป็นแฉกอะ
อ๋อ
มันไม่สวยนะเว้ย
มันไม่อ๋อแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ออกอย่างนี้มันก็สวยกว่า
แต่ไม่ใช่นะ จริงๆมันมีตำนานว่าทำไมต้องเป็นสองเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ค่ะ
อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องปาท่องโก๋ก่อน เราจะเข้าใจว่ามันคือหนึ่งในอาหารจีน
อืม
อ่ะแล้วปาท่องโก๋จีนกับปาท่องโก๋ไทยเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนค่ะคำตอบคือไม่เหมือนนะคำว่าปาท่องโก๋ไม่เหมือน ภาพจำของเราคือไอ้เจ้าเหลืองๆ
อ่ะเป็นยาวประมาณนี้ติดกันตรงกลาง
ทอด
แล้วก็แบบทอดออกมากรอบๆ
ใช่
หรือแบบมีอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกปาท่องโก๋ที่เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนแป้ง แล้วก็แบบทอดจนกรอบฟูอย่างนี้เหมือนกัน
เออแบบซาลาเปาออกหวานๆหน่อย
ใช่ที่ใช่ใช่ใช่อันนั้นอ่ะคนไทยก็จะเรียกปาท่องโก๋เหมือนกันก็จะมีแบบสองแบบสองรูปลักษณ์
ใช่
เออแต่ว่า
แน่นอนมันคือการเอาแป้งไปทอดแหละ
แล้วคำว่าลักษณะของปาท่องโก๋ของจีนอ่ะจะไม่ได้เหมือนกับเราเลยอ่ะปาท่องโก๋ของจีนอะจะมีลักษณะเป็นแท่งค่อนข้างใหญ่แต่ว่าเป็นแป้งกรอบๆเหมือนกันนี่แหละ
อืม ใหญ่
แล้วก็ใหญ่แล้วก็จะยาวหน่อย
ยาวๆแล้วเขาเป็นคู่อีกไหมเขาไม่เขาเป็นแท่ง
ใช่ ไม่เขาเป็นแท่งธรรมดา เออ
แต่มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือไอ้คำว่าปาท่องโก๋เนี่ยมันมีความเพี้ยนมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น
จนมาเรียกว่าปาท่องโก๋
เชิญ ปาท่องโก๋ได้ยังไงนะ
อ่ะคนอาจจะถามว่าแกก็ปาท่องโก๋มันก็ภาษาจีนไม่ใช่เหรอวะมาจากคำว่าอะไรวะเขาบอกว่า
อ่ะ อืมอืม อืม
<laughs> ว่าปาท่องโก๋แล้วจริง ๆ แล้วอะค่ะเป็นเพี้ยนมาจากคำว่าปักถงโก
ค่ะ ถงโก
ในภาษาจีน
อืม
ปักแปลว่าสีขาว ทงแปลว่าน้ำตาล โกแปลว่าขนม
จริงๆก็คือขนม
สีขาวที่มีน้ำตาล
ขาวมีน้ำตาลอ่ะมันตรงกับไอ้เจ้าปาท่องโก๋ตอนทุกวันนี้ไหมสีน้ำตาลเชีย
<laughs> ทอดจนสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเนาะดังนั้นแล้วตัวอย่างแบบของเราที่เป็นซาลาเปาทอดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
น่าจะเป็นชื่อของปักถงโกเพราะมันมีรสหวาน
อืมใช่
ใช่ปะมากกว่าที่จะเป็นปาท่องโก๋ที่เป็นคู่ติดกัน
อืม
แล้วส่วนปาท่องโก๋ที่มันเป็นคู่จริงๆแบบเนี้ยเราเรียกว่า
อิ๋วจากล้วย
ใช่ที่เพี้ยนคำว่าเพี้ยนมาจากคำว่าอิ๋วจากไข่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาถามปาท่องโก๋ภาษาจีนเขียนยังไงหรืออะไรเงี้ยมาจากคำว่าอะไรนี่ก็คืออิ๋วจากไข่แล้วก็เพี้ยนมาอีกทีหนึ่ง
มา จากกล้วย ใช่
เนื่องจากในสมัยก่อนนะคะแม่ค้าคนจีนที่ขายตัวปักถงโกะอ่ะเขาก็จะมักจะขายอิ๋วจากกล้วยไว้ด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ กล้วย ใช่ก็เป็นแบบในละคนเดียวกันมีขนมสองอันเหมือนกัน
ใช่ก็เหมือนในไทยตอนนี้แหละที่มันจะมีสองอันสองแบบอยู่ด้วยกันเหมือนกัน
อืม ใช่แต่ทีเนี้ยตัวอิ๋วจากค่อยเนี่ยคือขายดีกว่า
อ่ะฮะ
ขายดีกว่าปะทองโก
อืม
อืม คนเวลาไปซื้อคนไทยไปซื้อก็รู้สึกว่าเออเอานี้เอานี้จนเลิกเขาเลิกขายปะทองโกไปแต่ความเข้าใจผิดเนี่ยมันยังอยู่ยังความติดปากก็ยังอยู่มันก็เลยเพี้ยนมาเป็นปะทองโกปะทองโกเป็นปะต้องโขไง
อืม อ่าฮะ อ่า <laughs> ใช่คนไทยก็เลยเรียกไปเรียกมาก็เป็นปาท่องโก๋นั่นเองอืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าที่จีนเขาจะเรียกปาท่องโก๋ไอ้ทอดๆนี่ว่าโจเหมี่ยนใช่ไหม
ใช่อืม
ถูกไหมคะถ้าเป็นไอ้ความที่เหมือนกันอะความแป้งทอดสีน้ำตาลเหมือนกันอะอืม
ใช่ ใช่หยกมันแปลว่ามาจากน้ำมัน
อืมใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าที่มาของมันว่าทำไมต้องเป็นน้ำมันทำไมต้องเป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราตามมาดูกัน
เล่าให้ฟัง
ใช่
เดือดอยู่นะเออ
เดือดจริงเดือดจริงอยู่ในกระทะแบบปุ๊บปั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 ๊บอย่างเงี้ยเลย
คือตามตำนานของปาท่องโก๋นะคะมันเริ่มจากตอนสมัยราชวงศ์ซ่งใต้นะก็คือมีแม่ทัพชื่อว่างักฮุยเนี่ยเขาเป็น
ใช่ค่ะ พอเป็นแม่ทัพแน่นอนแหละรักชาติยิ่งชีพมีความสามารถในเก่งกาจในการรบจนแบบเป็นแม่ทัพใหญ่
อืม ใช่
แต่พอว่าเป็นคนใหญ่คนโตปั๊บอะ
ก็มันต้องมีคนแบบเอ๊ะ
แน่นอนมันก็ เออต้องมีคนแบบเข้ามาขัดขวางหรือแบบมีอุปสรรคอะไรบางอย่างสิ่งที่เป็นอุปสรรคในที่นี้ก็คือขุนนางคนหนึ่งที่ชื่อฉินควยแล้วก็ภรรยาที่ชื่อแซ่หวังภรรยาแซ่หวังอ่ะสองคนเนี้ยก็คือถูกซื้อตัวไปโดยศัตรูฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาก็เลยทำการเหมือนทูลเท็จแหละแก่ฮ่องเต้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วแม่ทัพท่านเนี้ย
อืม ใช่ อืม อืม ใช่ เขาแบบว่าหนีสงครามนะ
เออใช
อะไรอย่างเงี้ย
่แล้วก็แบบว่าคิดการใหญ่กำลังจะก่อกบฏอ่ะฮ่องเต้เชื่อก็เลย
เป็นพวก อืม ใส่ร้ายป้ายสีจนโดนประหารชีวิตไปเลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ พอหลังจากที่เรามาหาชีวิตแล้วเนี่ยชาวบ้านต่างๆที่รู้จักกับตัวแม่ทัพอะเขาก็รู้สึกแบบแค้น
อืม อืม
ว่าทำไมแบบคนดีๆแบบนี้จะต้องแบบตายในรูปแบบนี้ด้วย
ใช่
เขาก็เลยทำการสาปแช่งสามีภรรยาชั่วคู่นี้โดยการปั้นแป้งขึ้นมาปั้นขึ้นมาปั้นขึ้นมาด้วยความเครียดแค้น
อืม ปั่นแป้ง แล้วคือดึง
ดึงดึงดึงทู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 ดึงดึงดึง <laughs> แล้วก็เอาสองแป้งสองชิ้นเนี้ยมาติดกันเหมือนเป็นคู่สามีภรรยาคู่นี้แล้วก็โยนมันลงไปในน้ำมันเดือดๆแล้วก็จะพุ่ง
ดึงไปเส้น โถโถ ปัดปัด ชิ้นอะ ใช่ โยน เดือดเดือดอืม แล้วมันก็พุ่งแล้วพองตัวขึ้นมาแล้วนำมากัดกินกันด้วยความเครียดแค้นอืม
เครียดแค้นใช่ หลังจากนั้นก็เลยเนี่ยเอาให้มันสะสมกับความชั่วที่แกทำ
ใช่ค่ะแล้วมันก็เลยเป็นชื่อว่าอิ๋วจากกล้วยใช่ไหมคะหมายถึงอะไรคะ
ใช่ค่ะ น้ำมันทอดนั่นเองอืม
อืม
ฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังอยากกินปาท่องโก๋ที่เป็นคู่ติดกันข้างในนุ่มข้างนอกกรอบเงี้ยที่ไทยก็ยังต้องสั่งว่าปาท่องโก๋
อืม ปาท่องโก๋
ถ้าเธอสั่งอย่างอื่นจะไม่ได้กิน
นะ ใช่
<laughs> สำหรับไปที่จีนถ้าอยากกินปาท่องโก๋แบบจีนที่เป็นแท่งแบบนั้นก็ต้องสั่งว่าโหยวเถียวใช่ไม่อย่างนั้น
อืม โหยวเถียว แล้วก็เราก็จะได้ปาท่องโก๋แป้งทอดสีน้ำตาลเหลืองๆกรอบๆในน้ำมันเดือด
ใช่สำหรับคนอื่นนะคะมีวิธีการกินปาท่องโก๋แบบไหนให้อร่อยหรือกินกับอะไรแล้วอร่อยคอมเมนต์บอกเราได้นะเราจะไปลองบ้าง
ๆอืม ใช่
อุ้ยสำหรับใครที่ยังไม่มีปาท่องโก๋ร้านอร่อยอร่อยเรากับพลอย มีร้านปาท่องโก๋แนะนำ
ไปกินมาแล้วตามไปดูได้ที่ตงฮั้วพาไปค่ะ
ใช่ค่ะเป็นปลา
ปาท่องโก๋ที่แบบต้องเลี้ยวจอดเพื่อมากินเลย
หลังจากที่เราเล็งกันมานานใช่ไหมเราต้องเลี้ยวจอดเพื่อมากินกรอบกรอบ
ใช่ค่ะ อืม
อร่อยอร่อยได้เลย
แล้วก็เป็นร้านที่ได้มิชลินสตาร์ด้วย
ใช่ค่ะตามไปเลย
จีนจัดจบวันนี้จบแล้วนะคะ
ปุย
คิดถึงตงฮั้วเดลี่
นึกถึงบุ๋มและพลอยจ้ะ
โอเคค่ะ